สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง บุญเทียม กุหลาบฉายา หนุ่มไทย ไขข่าวเสียชีวิตแล้ว ผู้บุกเบิกวิทยุคลื่น AM บุญเทียม กุหลาบเสียชีวิตแล้ว ปิดตำนานโฆษกพิธีกรชั้นครู หรือที่รู้จักกันในนามหนุ่มไทย ไขข่าวผู้บุกเบิกการจัดรายการวิทยุคลื่น AM อีกหนึ่งเรื่องเศร้าคนบันเทิงบุญเทียม กุหลาบเสียชีวิตแล้ว ปิดตำนานโฆษกพิธีกรชั้นครู หรือที่รู้จักกันในนามหนุ่มไทย ไขข่าว ผู้บุกเบิกรายการวิทยุคลื่น AM และผู้สร้างตำนานพิธีกรดังเมืองสระบุรี โดยบุญเทียม กุหลาบ ได้เสียชีวิตอย่างสงบเมื่อเวลาประมาณ 3:46 น.ของวันที่ 23 ตุลาคม 2565 หลังล้มป่วยและเข้ารักษาตัวด้วยโรคสมองตีบรักษาตัวที่โรงพยาบาลรังสิต กำหนดสวดพระอภิธรรมที่วัดศรีบุรีรัตนาราม วัดป่าเพรียว จังหวัดสระบุรี วันที่ 23-29 ตุลาคม เวลา 19:30 น.ฌาปนกิจ วันที่ 30 ตุลาคม เวลา 16 นาฬิกาสำหรับบุญเทียม กุหลาบ หรือที่แฟนเขารุ่นใหญ่รู้จักในนาม หนุ่มไทยไขข่าว ผู้บุกเบิกการจัดรายการวิทยุคลื่น AM โฆษกพิธีกรนักจัดรายการวิทยุคนดังที่แฟนคลับรุ่นใหญ่คุ้นเคยกับเสียงการจัดรายวิทยุมาเป็นเวลายาวนานจนกลายเป็นตำนาน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ